สวัสดีครับคุณผู้ชมนะวันนี้ผมอยู่กับรถ NETA X ป้ายแดงนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่เพิ่งออกจากศูนย์มาเลยก็ว่าได้นะครับและใครที่กำลังออกรถรุ่นนี้และอยากอัปเกรดระบบเสียงต้องดูคันนี้เลยนะครับคันนี้ใช้เป็นลำโพงนะครับของ Alpine แยกชิ้นหน้าหลังนะครับปรับจูนผ่านตัว SUBBOX Mercury DSP ขนาด 10 นิ้วนะครับเดี๋ยวไปดูงานติดตั้งกันว่าติดตั้งตำแหน่งไหนนะครับทุกอย่างจะเข้าช่องเดิมของรถไหมตามผมไปชมกันดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับงานติดตั้งที่ได้ชมไปนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปฟังคุณภาพเสียงที่ได้ของรถคันนี้ดีกว่าตามผมไปเลย
Well, you and I had to say goodbye, and I don't know what it all means. But since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next.
เป็นไงบ้างคุณผู้ชมนะครับกับคุณภาพเสียงที่ได้ในรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับกลางแหลมเนี่ยฟังแบบละมุนละมุนนะครับเพราะปรับจูนผ่าน DSP นอกจากนั้นในส่วนของตัว sub นะครับที่เป็น sub Mercury ขนาด 10 นิ้ว ให้เบสที่นุ่มลึกและก็หนักแน่นนะครับตำแหน่งอยู่บริเวณฟุตบอลนะครับไม่เสียพื้นที่วางเท้าได้อย่างลงตัวแน่นอนนะครับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วอยากอัปเกรดระบบเสียง สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับที่ Mirage Audio ทุกสาขาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ